สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะคะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้ล็อกกี้ก็จะเอาตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ มาดามคำนวณแต้วน้อยชอเฉดชัยเลขมีที่มาและก็เลขลับนางฟ้าเนาะในคลิปนี้กับแนวทางต่องวดของวันจันทร์เนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียนเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆกับ การติดตามรับชมทุกๆคลิปนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของซองสุวรรณกันก่อนเนาะ อ่ะอย่างที่ เอาให้เบิ่งเนาะของซองสุวรรณเพิ่นก็เข้าที่สอง งวดติดเนาะวันที่สามสิบที่ผ่านมาเข้าที่สองแปด สองแปดอ่าจับคู่ที่สองแปดเนาะค่ะแล้วก็งวดวันที่หนึ่งล่าสุด ให้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะกับลาวพัฒนาของซองสุวรรณที่ผ่านมา กับแนวทาง ต่องวด มาเบิง แนวทางต่องวดของวันจันทร์ ไปต่อไม่รอช้า ลาวพัฒนาของซองสุวรรณเนาะค่ะวิ่งลูดเด่นบนรางเนาะเด่นที่สามกับห้า สองตัวให้มามีสามเก้าห้าเก้าสามหนึ่งห้าหนึ่ง เน้นที่สามเก้ากับห้าเก้าค่ะ เบิ้ลที่สามสามกับห้าห้าสามตัวให้มามีสามเก้าห้า สามห้าหนึ่งสามสามห้า เน้นที่สามเก้าห้าค่ะ สำหรับ แนวทางเลขสามตัวของซองสุวรรณเนาะ มาเบิ่งว่างวดนี้งวดที่สามจะมาต่อเนื่องต่องวดกันบ่เนาะค่ะ ให้ปังๆใครที่ติดตามตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณอยู่ก็ให้เฮงต่องวดแล้วกันเนาะ เด่นที่สามกับห้าค่ะสองตัวเน้นที่สามเก้ากับห้าเก้าสามตัวเน้นที่สามเก้าห้า สำหรับซองสุวรรณกับลาวพัฒนา มาต่อของแต้วน้อยค่ะ แต้วน้อย แต้วน้อยลาวพัฒนาของเพิ่นเขาแต่ตัวเด่นเนาะ รัฐบาลไทยเพิ่นอ่ะขอเว้า มาจากน้อยเนาะรัฐบาลไทยเพิ่นให้มา มาออกลาวเนาะค่ะ ให้สามหนึ่งเจ็ดบ่ รัฐบาลไทยเพิ่นสามหนึ่งเจ็ด ตัดมาหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด มาออกลาวเนาะค่ะแต่รัฐบาลไทยแต้วน้อยไม่ผ่านเนาะ อ่าลาวเพิ่นก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะสำหรับของวันศุกร์ที่ผ่านมา วิ่งเจ็ด เด่นที่แปดกับเจ็ดเข้าแต่ ตัววิ่ง สองตัวมาตัวเนาะจับคู่บ่เข้าจับคู่บ่มาจับคู่บ่ผ่านเนาะสำหรับแนวทางของแต้วน้อยไปไม่ตามต่อค่ะ สำหรับแนวทางแต้วน้อยกับเลขธูปเพิ่นเนาะเลขสามตัวเลขธูปเพิ่น งวดนี้นะคะลาวพัฒนาวิ่งลูดเด่นบนล่างของแต้วน้อยเด่นที่หกกับแปดค่ะ เลขธูปให้มามีหกแปดหกนะคะเลขสามตัวเพิ่นหกแปดหกอ่าวลายหางค่ะ เน้นๆจัดไปเนาะ กับแนวทางของแต้วน้อยต่องวด สองตัวก็ให้มามีหกแปดหกเก้า หกหกแล้วก็แปดแปดค่ะสำหรับแนวทางของแต้วน้อยผู้ใดมักผู้ใดชอบจัดไปค่ะ แล้วก็ตัวเน้นเพิ่นเนาะเน้นที่แปดหกกับแปดเก้า อ่าเน้นที่หกแปดกับหกเก้า <laughs> บอกกลับกันนะ บอกกลับกันก็ให้ เอฟ ซี ได้กลับพร้อมมาแล้วนะคะไปกลับพร้อมเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาด กันไว้นะคะ หกแปดหกเก้า แปดหกเก้าหกเนาะ แนวทาง ไปต่อค่ะของเลขมีที่มา ต่อของเลขมีที่มานะคะเลขมีที่มาเข้าตัวเด่นเนาะเด่นที่หกแต่ว่าจับคู่ไปบ่ถึง ไปบ่ฮอดเนาะกับแนวทางของอ่าเลขมีที่มา ไปต่อค่ะตามไม่ ลาวพัฒนาของเลขมีที่มานะคะวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่หกรองที่สี่ค่ะสองตัวให้มามีสี่ศูนย์หกศูนย์สี่สองหกสอง เน้นที่หกศูนย์กับหกสองค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวนะคะเบิ้ลที่สี่สี่กับหกหก สามตัวให้มามีสี่หกศูนย์สี่หกสองสี่สี่หก เน้นที่สี่หกศูนย์กับสี่หกสองค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวของเลขมีที่มานะคะกับตัวเน้นเพิ่น เลขเด่นกับเด่นที่หกนะคะเด่นที่หก งวดที่แล้วเพิ่นก็เด่นหกงวดนี้มาเด่นหกอีกเนาะเด่นที่หกสองตัวเน้นที่หกศูนย์กับหกสองสามตัวเน้นที่สี่หกศูนย์กับสี่หกสองค่ะของเลขมีที่มา มาต่อของมาดาม ของมาดามงวดที่แล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาให้เด่นที่เจ็ดรองที่แปดเขาตัวเด่นเนาะค่ะ เลขจับคู่ไปบ่ถึงเนาะให้เจ็ดห้าออกเจ็ดหกหลุดไปแต้มเดียวนะคะ เอฟ ซี สำหรับแนวทางของอ่ามาดามคำนวณ อ่าเสียดายนะเสียดาย เด่นที่เจ็ด จับคู่หลุดไปแต้มเดียว ต้องงวดค่ะของมาดามคำนวณกับลาวพัฒนาวิ่งลูดเด่นบนล่างเด่นที่หกค่ะรองที่ห้า สองตัวให้มามีศูนย์ห้าศูนย์หก สามห้าสามหกเน้นที่ศูนย์หกกับสามหกค่ะสำหรับแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นเพิ่นเนาะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับหกหกค่ะเลขเบิ้ลเพิ่น สามตัวให้มามีห้าศูนย์หกห้าสามหก ห้าห้าหก เน้นที่ห้าศูนย์หกค่ะเลขสามตัวของอ่ามาดามคำนวณค่ะ หน้าจอเนาะ เด่นที่หกสองตัวเน้นที่ศูนย์หกกับสามหกค่ะ เลขสามตัวก็เน้นที่ห้าศูนย์หก มาต่อของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้ากับหลุดเนาะ เข้าแต่ตัวเด่น เข้าแต่ตัวเด่น เด่นที่หนึ่ง จับคู่ไปบ่ฮอดนะคะ จับคู่ไม่ถึงไปไม่ถึง แนวทางของอ่าเลขลับนางฟ้ามาต่องวดค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักเดียวใจเดียวตามต่อของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองที่หก สองตัวมีหกศูนย์เก้าศูนย์ หกสามเก้าสามเน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสามค่ะ เลขสามตัวเออเลขสองตัวสองหางกับตัวเน้นเนาะค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับเก้าเก้า สามตัวให้มามีหกเก้าศูนย์หกเก้าสาม หกหกเก้า เน้นที่หกเก้าศูนย์ค่ะสำหรับเลขสามตัวของลับนางฟ้า เด่นที่เก้า สองตัวเน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสามค่ะ สามตัวเน้นที่หกเก้าศูนย์ ของเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอนะคะ ไปต่อของชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัยกับลาวพัฒนา คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดเนาะ หลุดไปแต้ม เกินไปแต้ม ให้แปดหนึ่ง ให้แปดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไปใหม่กับแนวทางใหม่ค่ะสำหรับลาวพัฒนาต่องวดของชอเชษชัย สายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะ เด่นบนล่าง เด่นที่หกกับแปดค่ะ งวดนี้เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะ เด่นที่หกกับแปด สองตัวให้มามีหกศูนย์ แปดศูนย์ หกหนึ่ง แปดหนึ่ง เน้นที่หกหนึ่งกับแปดศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับแปดแปด สามตัวมีหกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่ง แล้วก็หกหกแปด เน้นที่หกแปดศูนย์ค่ะ เลขสามตัวของชอเชษชัยกับลาวพัฒนาตองหมดเนาะค่ะ เด่นที่หกกับแปด สองตัวเน้นที่หกหนึ่งกับแปดศูนย์ สามตัวเน้นที่หกแปดศูนย์ค่ะ ของชอเชษชัย ก็แคปหน้าจอเนาะ ของเลขลับนางฟ้า มาดามคำนวณ ของเลขมีที่มาเนาะแคปหน้าจอ เลขมีที่มากับมาดามเด่นเนาะเด่นตรงกันหกเนาะค่ะเด่นที่หก เด่นที่หกแต่ว่าตัววินตัวจับคู่ ใกล้เคียงกันเนาะ ของแต้วน้อย หกกับแปด งามบ่เป็นตามาบ่หกกับแปดเนาะค่ะงามอยู่ดีเนาะ เด่นที่หกกับแปดเอาอันนี้แต้วน้อยอันเก่า แอดก็จับไปมั่วซั่ว อันนี้ของซองสุวรรณค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะใครชอบใคร มักเซียนใดจัดเซียนนั่นติดตามไผอยู่กะลอง ไว้เป็นแนวทางพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ